คันล้มมันก็เอาเอาไปพุ่น
ลูกส่งให้แม่เจี๊ยบแล้วไปกับแม่เจี๊ยบหมด
เอามาทายแม่ให้หยังแคท จะมาทายกูเฮ็ดหยัง
อาเต้ อาเต้
เคยเอามันมาไหมพี่ปุ๊
ได้แว่นตา
เคยเอามันมาที่นี่ปะ
เออ โอ้ยจิโกทางใดเนาะบัดนี้เนาะ จิโกบัดนี้
งูแขน
ใส่เบิ่งชุดจิโกกันน่ะ ชุดจิโกน่ะแหมใส่ล่ะ โบ้ยชุดจิโก
ครับ
ถ่ายคลิปลง YouTube ของจริงเลย
ใช่
อย่าบอก
อันนี้เบนเทนนะคะเบนเทนเบนเทน
เป็น
เบนเทนมาเที่ยวทุ่งนาแล้วเหรอ
กูแคท แคท
เทนเป็นเทนมานี่ไหม
กูแคท
ยังอ่ะ
หันกูแคทถ่ายรูปไว้สิ
เทนเท น ไอเทนเทน เทนมานี่เทน
โอ้ยเวนเอง
อุ้ยลม ลมอย่างแรงเลยอ่ะ
นี่เลยครับเป็นทีมน่ารักมาก
เบนเทนน่ารักมาก
ให้ใครอยากมาหาเบนเทนมาสอบถามว่าพอตตี้อยู่ที่ไหนนะครับ พอตตี้
สอบถาม
พอตตี้บอกทุกคนหน่อยว่าพอตตี้อยู่บ้านไหนเรียกอะไร
ถ้าใครอยากมาหาเป็นยังไงนะเจี๊ยบ
เอาลงทีวีของจริงนะ อยู่ที่อีสาน
ตั้งจิโกแว่นแดงเด้
นี่อยู่ที่อีสานครับ
ตั้งจิโกแว่นแดงเด้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อีสานนะ
ว่าน่ะ ขา
อืมหนูมันน่า
สร้างขี้เกียจเนี่ย
จิโก
อย่าโฟกัสขาลูกกู
บอตี้จัดการบอตี้จัดการครูแคทเลย
จิโก จิโก
มึงก็โฟกัสขาลูกกู
โอ้ยบ่ว่าดอกโอ้ยบ่เคยว่าจักเทื่อดอก
หัว
อืม อย่ามาเฮ็ดจังซี่เนาะน้องพรเนาะลูกเนาะไอ้ครูแคทเนี่ยนะ
ใช่เพื่อน
ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้
อ๋อมันเป็นบักแตงโม
ลมแรงลมแรงบรรยากาศดีมากเลยเลยเลย
เคชีกระเถิบออก
ไม่เฮียใส่หัวแล้วนะ
หน้าผากแตกเด้อ
เอาลำโพงตอนนั้นผมมาฟังบ่ได้ยินของลูก
น้ำพงตะนาอยู่พูนน่ะอยู่เฮียนอยู่ในเฮียนมันวะ
หัวแก
ขอหลวงพรยังทายหลวงพรนะ
โอ้
<laughs> จิโกแว่นแดง <laughs> จิโกมันโคกสี
มาด่างเลยอ่ะไม่
นี่แม่นี่
มันใส่ยากไหมลูกใส่ได้ไหม
ไม่ไม่อันเนี้ยได้เมื่อวานเอาให้ป๊อปปี้
บรรยากาศดีเลย นะ สวนไผ่
ได้ครับเมื่อวานเอาน้ำให้หลานเล่นอยู่
อันนี้เป็นเขาเอิ้นสร้าง สร้างยอกน้ำสมัยแต่กี้ สมัยนี้บ่มี บ่ค่อยเห็น
เอาพ่อมอดว่าไปตกปลาบ่พ่อมอดนะ
เต็มไหมครับ ฮ้อนฮ้อน
บัวเหลนลูก อืมบัวจีบัวเลน
โอ้ยจิโก
โอ้ยมาดเด้
<laughs> จิโกแว่นแดง
โอ้
จิโกแว่นแดง
ครัว ครัว
ฮะ เป็นจั่งใด
อืม
ฮะ
เป็นจั่งใดความในใจใส่แว่นตาแว่นแว่นตาอันเนี้ย
ขึ้นดิ ลูกส่งไปแล้วนะไม่ขึ้นเหรอ
ความในใจคือจั่งใดแว่นตาเนี่ย
อยากเอามาเล่น
เน็ตไผ่มั้ง
โอ
ซื่อๆ
มันเหนื่อยด้วย
้ มันเท่บ่ล่ะ ใส่เบิ่งกันน่ะ ใส่แบบเท่ๆให้เบิ่งกันนะ ใส่จั่งใด อือ ผู้ใดซื้อมาให้อันนี้
อันไม่เกี่ยวบอกว่าครูแคทก็ไม่เกี่ยว
บ่
แล้วก็เย่บิว
อ๋อ เอาเว้าไทยให้ฟังกันน่ะ เว้าไทยให้ฟังกัน
อาบน้ำอีกเปล่า
ฮะ
เอาเมื่อวานยังอาบเลย
เว้าจั่งใดเว้าไทย มันใช่เหรอ มันถูกเสยๆนี่แหละ
อืม
<laughs> อิหยังก็ถูกเสย <laughs> แม่นบ่ ถูกเสย อ่ะพอตตี้ วันนี้พอตตี้จะพาไปชมอะไร ฮะ
แม่ต้องเอาน้ำแข็งใส่มันหวาน
วันนี้พอตตี้จะพาไปชมอะไร
เดี๋ยวพาไปดูอัมบอของจริง
อัมบอของจริงอยู่ที่ไหนคะ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว มันอยู่ตรงนู้น
มันอยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะโอเค
มันไปอยู่ตรงนู้น
มันอยู่ตรงนู้นเหรอคะ
ไอ้เคซี่กับมีเตอเหรียญอัมบอ
อืม อยู่หน้า
เป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นหน้าหมู
เป็นหน้าบูดๆป่ะล่ะ
หน้าหม
ไอ้เคซีทำไมเป็นหน้าบูดๆล่ะไอ้เคซี
ู ขอโทษ ขอโทษ เห็นหน้าอยู่แต่
ตอตตี้
อีหยัง
อิหยังเว้าไทยติล่ะ ครูแชทเว้าไทยนำนี่แหม พอตตี้ วันนี้พอตตี้จะพาไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนล่ะ
ทุ่งนา
ทุ่งนาไหนอะทุ่งนาไหนอะ
เอ้ยหรอ
ทุ่งนาตนะ
ดูนะครับ นี่คือพอตตี้ ชมหน้าพอตตี้ อ่ะยิ้มหล่อๆ ยิ้มหล่อๆครับผม ยิ้มหล่อๆเร็ว ยิ้มอีก ยิ้มอีก <laughs> พอตตี้ พอตตี้ ชื่อจริงชื่ออะไรพอตตี้อ่ะ
บัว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 
เด็กชายอะไร เอาเขาใส่แว่นจั่งซั้นติ
ว่าจะอยากไปเป็นแบบนี้
ใส่ไหม เขาไม่ใส่จั่งซั้น เอ้า
นี่
บ้านใดพาใส่แว่นตาจั่งซี้นี่ เฮ้ บ้านใด
ก็ว่าจะอยากใส่ อยาก
ไอเคทำไมไม่มาเข้ากล้องอ่ะไอเคอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไปผมก็ส่งไปอยู่เนี่ย ไม่ขึ้นเหรอ
ไอเคทำไมไม่มาเข้ากล้อง
ก็ส่งไป
เต้ เรื่องข่าวร้ายไอ้เป็นเทนหาย ว่าแล้วไงไม่ต้องเอามา
เน็ตปะ เน็ตไฟมันขึ้นตัวอีเดี๋ยวส่ง
หายเลย
ลองส่งให้แคท
เอา
ขึ้นปะเดี๋ยวลองส่งให้แคท
อะไร
ไม่รู้ว่า
ไปดูมันดีๆลูกเดี๋ หมาหายนะ
ไปตามหาหมาไป
เน็ตเน็ตดีแท็กไม่ค่อยดีไง
ไปแล้วอู้ซังกิโกแว่นแดงเด้
หาถังมาใส่มันกันน่ะ แท้